อิหยังมาเปิดบัญชีใส่ เอาตัวเลขนั้นมาให้มาเปิดบัญชีใส่กันปานนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของเก่าที่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้เลขใดเด็ดจะไม่ค่าจ้างวันนี้
ยังไม่รู้เลยค่ะยังไม่ฟันเลย
บอก FC แน่ FC เจ้าน่ะคิดฮอดเจ้า อยากได้เลขเด็ดๆนำเจ้า
โอ้ย แต่ละอุกอ่างเด็กดิ
มาเอาเลขเด็ด
28 29ตัวเขาเจ้าสื่อ17ตัว28 29 17 1 17
เลขเด็ดเลขดัง ตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้
1ยังวะ
จัดไปเต็มสปีด
10บ่
แมน
เจ้า300เจ้ของเฮีย1,200
ข่อยคือหน่อยแท้
ของเจ้า 800
จ้า
ของข่อย
เจ้
วันนี้เด้อจ้าวันนี้เด้อจ้ากับ เอาตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เรียกอยู่จ้า
นี่ก็เอาละ
กำลังเรียกอยู่จ้านี่เด้อค่ะพี่น้องค้างวันนี้ ปั้นขาด ให้เด็กกรีดเป็นงวดที่6ค่ะพี่น้องค่ะกรีดมา6งวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่ธรรมดา37นี่ก็ดังดังดังใน TikTok พ่อใหญ่อันตาทิพย์ เด็กพ่อใหญ่ตาทิพย์ตาบอดไหม
2 4 6 8
งวดที่เด็ดแล้วบอก85
58
เออ วันนี้เราบอก 7 เออ
ที่เราเขียนดินนั่นบ่
วันนี้73
มันนี่เขียนให้73
673
อืม
ฮะ
ดังคักดังแน่
บ่แม่น เราเขียนเป็นหัวเจ็ดนั่นล่ะ หัวเจ็ดตัวที่เนี่ยเบิ่งเป็น67ตัวแล้ว3อยู่อีกแต่แล้วเราเขียนเป็นหัวเจ็ดยักษ์หัวเจ็ด
เอา88ให้แน่ มี88เหรอ
อืม
เออ88
1 2
ว่ามันเลขจะออกวันอาทิตย์เลขออกวันจันทร์นะ
3 4 5 6 7
7
8 9 10 11 12 13
13ก็อันนั้น12
จะ
12กับ13 วันนี้จัดไปอย่าให้เสีย
25
13
วันนี้เด็ดวันนี้ดัง อันนี้
1,300
หาเงินใจ
ออกวันที่ 2/5
นี่ก่อน
เดือน65
ขายของได้ซื้อแต่เบอร์พี่น้องเอ้ย
DK ถูกไหมงวดที่แล้วอ่ะ
ขายของได้ซื้อแต่เบอร์
ซื้อแต่เบอร์ซื้อแต่หวยรวยแต่เบอร์ 2 3กูบ่เส้นเหรอตีกูจ่ายเหรอล่ะตี
อืม อืม อืม
เออ
ยามคนอยู่หลายอย่าท่วงอย่าอายคน
<laughs> ได้ใส่แนวนี้
จังสั้นว่าเออบอกไว้แน่ข่อยแห้งแต่ บ่หูหน้าหูหลัง
ไม่ได้ว่าเนี่ย
โอ้อันนี้ก็มักอยู่ใน 00 นี่มัก
<laughs> บอกข่อยแน่ อะไรอ่ะ
300พี่น้องเอ้ยเอากระบาทก่อนนะ 100
00เหรอ
300ดึง88แม่เนี่ย 388นี่
28 ดึงให้เพิ่นแน่เจมีบ่
เอาบนไม่เอาล่าง
เออข้างบนมันมีสุดเท่านั้น
เดี๋ยวบนไม่เอาล่าง
นี่
เด้
มี
เออ
988 188 388บ่มีจ้ะมีแต่
เออเอาสี่
นี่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 เบิ่งนี่เลขสวยนี่
เออเอาสี่นั่นแหละ เออนั่นแหละ488
นี่เลขสวยนี่ฟ้า944488
นี่ดูพี่น้องรางวัลที่หนึ่ง
หวยออกวันหยัง
วันจันทร์
วันจันทร์เหรอ
จ้าวันที่สอง
สองหยังเนาะ
1881บ่
86เบอร์ละป86
ย่าง
เบิด เอาจักใบ
เพิ่งจะมามันจะไปได้ไง
เอาตั้งเทิงเอาตั้งเทิงเอาตั้งเทิง เออนั่นแหละ นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ เลขเด็ดๆเลขดังๆเลขแม่นๆ
หวยดัง มันหลายสาย
มาใหม่ๆก็คงจะเอาเลขเด็ดๆเลขดังๆมาฝาก FC เพิ่นนี่ฮึ
เอามาอยู่ดีล่ะ
เลขได้ดัง
FC ไปซื้อตัวอื่นบอกว่าสอง
เอาดึงสองเก้าให้
171นุ่ง
หน่วย
กระจ๋า
นึงดึงสองเก้าให้เนี่ยสองใบอ่ะ
อันเนี้ยเหรอ
เออ
28 29 17หวยดัง 5995
29นี่ 29นี่ดัง
29เพราะว่าวันเกิด
5995
59
เออ
องค์ที่
2 28 2
ว่าที่แล้วว่าซื้อว่าสั่น29ออก 19
29 เออ
ต้องหัน919เด้ขององค์ที่อ่ะ
แมน เดี๋ยวนี้
เล
งวดนี้นะมัน 17
ขรหัส ประจำอ่ะ
917แล้วก็28 29 59 95ที่เขาสั่งแล้วมันโตเดียวกันนะ
อืม
มันมีสามตัวแมน
เลขดัง
ที่สั่งติด
ดังลูกออกพอซะล่ะ
ติดทุกเจ้า
ไปดังลูกออกพอซะล่ะสิได้กรีดผู้เดียว
แมน บ่แน่แล้ว
ของพ่อยัง28บ่
28ค่ะพอนะ
แมน 28
เออพ่อยังท่านได้หอดเนาะหอดลูกก่อนนะ
แต่ว่าเขาเจ้าก็ซื้อเด้เขาสั่ง
อืม728
28 29
อืม
29เขาสั่งข่อยอยู่ไสโอ้28
329นี้
ฮะ
329
มันมีแค่นี้นะคะเจ๊มันมีสองอะไรล่ะ 182
อ๋อไม่เอา329
มันไม่มีสามมีแต่สองกับแปด